ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูนำแน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ KK Channel นะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะจะพามากินอะไรก็คือ ส้มตำกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนแป๊บนึงนะ นานมากเลยนะคะที่ไม่ได้เจอกันนะคะ ก็ เพิ่งว่างงานนะคะ เพราะว่าล็อกดาวน์อีกแล้วนะคะ ที่ ต่างประเทศนะคะ ล็อกดาวน์อีกแล้ว ก็กลับมาทำ YouTube นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ก็ ยังไม่ลืมกันนะคะ2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ดูตา ดำหมดแล้ว ดูข่าวน้องชมพู่นะคะจนจะเป็นประสาทแล้วเนี่ยอยากจะรู้ว่าใครฆ่าน้อง จริงนะ ตัวปู เผ็ดมากเลยนะเพื่อนๆ กุ้งสด ใช่ช้อน วันนี้ไปร้านไทยมานะคะก็เลยได้กินมะละกอ ปกติก็ไม่ค่อยซื้อทานหรอกค่ะ แพง ตอนนี้นะคะแถวบ้านรถนะคะก็ ล็อกดาวน์ออกไปไหนไม่ได้เลยนะถ้าออกไปก็คือไปนั่งตาม park หรือว่า ออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่อันตรายนะคะเพราะว่าเขาเจอ เชื้อ ไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ อร่อยมาก วันนี้เรา ใช้กุ้งลายเสือนะคะ ตัวใหญ่ๆ เผ็ดมาก ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่ ติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้รถนะคะ ขอบคุณมากนะคะถ้าเกิดว่างนะคะเราจะมาทำคลิปวิดีโอต่อเนื่องให้ดูได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่า พักหลังมาไม่ค่อยว่างเลยค่ะ ไม่มีเวลา อืม อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม อืม เวลารสกินของเผ็ดอะค่ะรสจะพูดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าน้ำหูน้ำตาไหลแล้วแบบ เผ็ดมาก ก็รู้นะกินยากแต่แบบ บางทีมันก็ไม่สะใจอะค่ะเพื่อนๆ ต้องการแบบความสะใจ อืม เผ็ดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรถจะต้องลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆนะคะ KK Channel นะคะ ไว้ในใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย